สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคู่สุคน เบิดทุกหมองทุกบอน ตอนนี้เฮาก็กำลังลงมาสวนพี่น้องมาสิมาเก็บหมักเพชร มาเก็บหมักเพชร ไปเตรียมไปรับชมเลยเนาะพี่น้อง ป่าหมักเพชรเฮา เฮาดมเมื่อยเฮาว่าน้ำลายห้องใจ เมื่อเอาอยู่เฮือนพูนในกระดงนั่นให้เขาให้ เราบ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย บ่แม่นให้เราได้พี่น้องเอ้ยเว้าน้ำเราแห้งๆนะ เราบ่ได้ยิน
ยาเล่าเก็บได้ที่ยังยุบให้เราเก็บน้ำดอก
<laughs> หูเรา หนวกข้างหนึ่ง มื้อนั่นมื้อนั่นกินข้าวอะไรแล้วเว้าน้ำเราแห้งหั่นเด้ เอฟ ซี แล้วว่า <laughs> เอฟ
เอ อ
ซี แล้วว่าเว้าคือให้แท้ว่าซั่น
คือเอาน้ำพอแห้งแค่แบบนี้
<laughs> เว้าน้ำพอคือเว้าเว้าแห้งแท้เว้าคือให้เนี่ยว่าซั่น
ของคนอันนั้นเนาะ
เออของคนบ่ได้ยิน
โอ้ยเฮาบัดบ่ได้ถือแนวใส่มาเฮ้ย
เว้าคอยแล้วเราบ่ได้ยิน
มันต้องพายกระตาไผกระตาลาวตัว ลืมหิวมาเว้ย <laughs> ขู่แข้งแอ้งเขามาก็ได้
มาอัน เก็บมะเขือพี่น้องเอ้ยปลาเมามาสู่เก็บมะเขือ
อ่ายังค่ายังค่ามือเด้อพี่น้องว่างซะก่อน
<laughs> ข้ามือ
ค่ามือ
ปลาเมากับปลาลีมาซอย
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
น้องเฮาก็คู่กูคน
สาวพรทิพย์เพิ่นว่า ให้มาเก็บหมักพริกเมื่อกินพี่น้องเอ้ย
เออ
ว่าอยากมาแต่ว่านี่แต่ว่าบ่ได้มาหาก็ถือโอกาสมามื้อนี้เนาะ หมักพริกน่ะมันสิเบิดแล้ว
สิเบิดแล้วเรืออันอัน
แม่น
ดิบชุกก็เอาเบิดเขาจะเอางัวเขาเลย
ปลูกกับปลูกเศรษฐีดินเขาเจ้าแม่นบ่สาวพรทิพย์
เออแต่ปลูกน้ำกันกับพระเจ้า
โอ้ เขาเจ้าอยากเอางัวเขา
อืมเพิ่นเอางัวเขาแล้วเพิ่นให้มาเก็บ
แม่น ก็เลยเก็บออกเนาะ
อืม มีพี่น้องบ่ขาดเรือบ่มีกินก็มาเก็บเอา
ก็ขอบใจหลายๆเด้อสาวพรทิพย์เด้อ
ขอบใจคือกัน
มื้อนี้สิได้หมักพริกเมื่อกินได้มื้อนี้
<laughs> ป้าเมากับปลาลีมาเก็บเนาะมันอยากเบิดเลยแหละแต่ว่ามาเล่มเอาเสียดายเนาะ
แม่น
แม่นแหละ
อืม
ก็ได้
เสียดายเผื่อเฮาสิปลูกได้นี่ก็บ่ได้แม่นคอยได้
แม่นแล้วนะเพื่อสิขึ้น
หดน้ำจนเมื่อย
แม่น
เพื่อสิขึ้นมาได้ทำนี่ก็
อืม
โอ้
เมื่อเช้านี่เอื้อยลงมาเก็บแถแถวผู้ก็มีบ่ได้นะแถวน่ะ
หาบ่หาบ่ หาบ่มีแหละเนาะพี่น้องหาดีบ่มีดอกอันสิให้มาเก็บกินน่ะโอ้ย
แม่น
<laughs>
แม่นแล้วนะ
ขอบใจหลายๆเด้อสาวพรทิพย์
มีแต่
อืม
โดย
แม่นนั่นแหละ
บ่มีได้สิว่าปลูกไว้แล้วให้ไปเก็บกินนี่หายากเด้อพี่น้อง
ขอบใจคือกัน มีแต่เขาขายได้คุมือนี่เนาะ
มีแต่เขาขาย
มันก็ขาย
นี่นี่อันคืออะหุ่มมันนี่แม่นบ่ได้มาเทศนี่
แล้วนี่น่ะปืดนี่
อือ
ป้าเมาเลยส่วน
ปืดเอาพี่น้องเอ้ยคืออะหุ่มมันอะไรก็เจ้าก็เลยอยากเอางัวเขานี่
ป้าเมากันเลย แม่ เลยส่วนปาลีมานำ
อืม
อืม เว้ากันอีกได้
พี่เด้พี่อยู่
อืม
เว้ากันอีก
นี่นะอันกัดกับสมสมเฮ็ดเนาะ
แม่ เว้ากันอีกไปตัวเฮ้ยซื้อหาพันกีบน้อยเดียวหนึ่งได้ปะว้า
<laughs>
<laughs>
เอ้ย
อันอันหอยขายนะห้าพันนะฮะน่ะ
โอกาส ไม่
ห่อหนึ่งนะ
โอโอกาสแบบนี้หายากได้วะไปได้วะ
อืม
เป็นชวนไปไป
สิไปหมอน่ะก็ได้
ไปปะรีไปเก็บมาผิด
เอื้อยลงมาเก็บมื้อเช้านี่ได้เอ็นเครื่องขอนตาบ่แม่นเครื่องตานะกายเครื่องน้อยหนึง
อืม ป้าลี่กาสั่งลูกลูกอยู่เฮือนเด้อว่าแม่สิไปเก็บหมักพริก
อืม เพิ่นตากแห้งนะไว้เป็นกระสอบผู้ได้หักอัน
ว่าติ
ต้องหายคายแล้วก็อันื
อ ม
หายคายแล้วก็เอาปั้นให้พี่ให้น้องไปกินหั่นแล้ว
โอ้
เข้ามาแล้วก็ ผู้บ่มีก็เอาให้เขาเจ้า
แม่น
อันนี้นั่นโอ้โหหมูแดงไผ่ครบค่ะน้อย
อันของกินของอยากนั่นมันมัน มันบ่ได้สำคัญได้ สำคัญอยู่นะจิตใจเนาะ
แม่น
อืมเฮาแบ่ง
เฮ้ย เอากรุ๊ปมาได้ได้คือบ่ใส่
เฮา เฮาแบ่งเฮาปันกะ
กุ๊บฉันทำไมเอาไปใส่เสยเลยไม่ให้ฉันใส่
หมู
ยืดเหงื่อฉันสิ
กู แย่งกุ๊บกันเลยพี่น้องเอ้ย
อุ้ ย อันนี้เป็นกุ๊บของป้าเมาพี่น้องป้าลี่เอามาใส่เสยเลยอุ้ย
ญาติกุ๊บกัน
ขอบใจที่ส่งคืน
เลย ถือมาแล้วก็เลยใส่ตัว
อืม
เพิ่นมากุ๊บคือบ่ใส่เฮ้ยเพิ่นว่าอ้าวมันอยู่หัวโตว่ะ
ปืดเอามึงหนึ่งกว่าพี่น้องเอ้ยนี่ปืดเก็บเอาเครือหุ่มมันเบิด
แม่น
เว้านัวหัวม่วนกันไปนำเด้อพี่น้อง
อืม ว่านัวหัวม่วนกัน
พี่น้องเอ้ยสิบ่เป็นสามสาวพาแซ่บซะบ่บาทนี่ ผู้หนึ่งกับผัวเผลอผู้หนึ่งกับเลิกผัวสองโอ้ย เนาะ
ผู้หนึ่งก็เลิกกับผัวผู้หนึ่งผัวเพอ
อีหยังคือสิมาร่วมโตกันปานนี้
บัดผู้หนึ่งผัดอันผัวบ่มาบัดนี้
ผัวบ่มา อันนี้นะโสดเทียบห้อยแล้วพี่น้องเลิกแล้ว
เออ
สาวพรทิพย์ได้สะ
อัน เลิกแล้วเรียบร้อยแล้ว
แน่ก็เลิกปารีเพิ่นก็เลิกคือกัน
โสดเรียบร้อย
ปารีเจ้าโสดแล้ว
โสดแล
โสดแล้วเจ้าก็
โอ้
้ว
อ้าวสามสาวพาแซ่บแท้ๆแหละพี่น้อง
กูโสดแล้ว
โสดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
ส่วนป้าเมานะ สามีบทติดต่อมาสิเข้าสองปีเลยนะพี่น้อง
เออ เป็นสามสาวพาแซ่บแท้ๆพี่น้องบ้านนี้
โอ้ อยากสิเป็นจังได้พี่น้องติดตามชมเด้อ
ติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ
หักรุ่นนี่พี่น้อง
ไผไผสิแฮนก็ไผเอาไผสิได้ก่อนนะ
<laughs> พี่น้องรุ่นนี้นะคือสิบ่มีดอกอันเฒ่าๆถิ่วๆเนาะ น่าสิเป็นจังไดบุโอ้ยจักสิแนวใดวะ
ไผสิได้ผัวก่อนกันหารุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
หรือสิจังไดเนาะโอ้ยยังบ่จักเด้อนี่เด้อ
ไผเนาะสิได้ก่อนกันนี่เนาะหารุ่นพี่น้องหารุ่น
จัก ถ้ารุ่นเด้อผู้ใดสิมีผู้มาอันอีหยังเฮ้ยเอิ้นว่าจังไดเฮ้ย
อันนั้นก็อุปถัมภ์ค้ำสู้ ผู้ม่าน
ผู้ใดแล้วสิมาแอบแอบอันนั้นนะสิ
เออ
เป็นแบบว่าถือหูถือตาเนี่ยนะ
เออ
ตอนนี้ยังบ่มีตอนนี้
ตอนนี้ยังบ่มีเนาะ
ยังบ่มี
ยังบ่มียังโสดอยู่
กำลังเสียอันปาลี่ใส่ผู้บ่าวหักน้องตอนเมาอยู่ <laughs> ลุงดูอันเด
เอ้อ
ยังลงทะเลพอ
เออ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 
แซวใส่ปาลี่แต่เจ้าของเพิ่นบ่ฮู้โตดอก ตายจากครัวยังล่ะ จักสิเป็นอะไรแล้วยังบ่ฮู้เนาะ
อืมถ้าติดตามชมพี่น้อง
สาวพรทิพย์จักว่ามีอยู่บ่จัก
ฮะ
จักว่ามีมีอยู่บ่จัก
คอยนะ
เอ
บ่มี
อย่านว่ามี
ทางไกลนะบ่
ย่านว่าอยู่เมืองนอกเมืองหน้าทางไกล
ทางไกลก็จักเป็นอะไร
ทางเฮารถ
อืม
ใกล้ๆกับบ่บ่บ่มีเนาะปารีเนาะ
<laughs> ทางไกลก็ยังแบบว่า
เบิ่งสิขอเว้าม่วนๆเบิ่งคันเป็นไปได้นะ ป้าเมาน่ะอยากได้แบบผู้ใหญ่ทางไกลอุปถัมภ์นะพี่น้อง แล้วก็ทางใกล้น่ะอยากได้อัน อีหยังเฮ้ย <laughs> อันทางใกล้น่ะอยากได้อันผู้บ่าวน้อยสีนิ่มๆเนี่ยมาย่างควงได้พี่น้อง
<laughs> เออ
มันจังหาว <laughs> เอาช้องไปเลยพี่น้อง
<laughs> เออ
ได้สองแล้วบ่
มันหักบ่มีเพราะคน <laughs> จักว่าเป็นน้ำโลภมากนี่บ่จักเลยบ่มีพอคน
อืมป้าเมายังอยากได้ผู้บ่าวน้อยควงอยู่ได้พี่น้อง
คิดไว้ได้อพี่น้องคันสิมีถ้าถ้าติดตามชมเด้อพี่น้อง คันมีนี่ห้วยเนาะสาวพรทิพย์เนาะ
แม่น
มันก็สิมีสีสันใด
แม่นเลยอืม
<coughs> ปู้หน้าสัมปะเมาก็สิมีอยู่บ่เนาะ
อันมือมือมือชื่นนะเขาเจ้าก็มาเก็บเลย
ให้มาเก็บ
เอ้าบ้านบ้านน้องแต่ได้บ้าน
ว่าติ เออ
ปาลี่นี่เขาก็เอานะคะแนนมาก่อนนะ
เขาก็เอาคะแนนกระเป๋าตึงบ่
คันแนมาซอยเลี้ยงลูก
คะแนนมาสอนเลี้ยงฮะ
บ่ปาลี คะแนนกระเป๋าตึงเนี่ยหน่อยหนึ่งบ่
แม่นก็มาสอนเลี้ยงลูกน้ำกันนี่นะ
เออ
ปาลี่ขอ โอ้ยคนเฮาเว้าม่วนเนาะสาวพรทิพย์ คันสิเอาคักๆก็เอาคนที่มาหักเฮาหั่นแหละ
อันนั้นแหละว่า
คนที่มาดูแลเฮา
เว้านัวหัวมวนไปซั่นแหละจักไผแหละสิมาเอา
แล้วก็เว้าม่วนๆน้ำเฮาเนาะก็อยากได้แนวดีๆนั่นแหละพี่น้อง
ไผ
แม่นนั่นแหละก็ได้ดีๆนี่แหละ
เว้าม่วนๆเนาะ ก็อยากได้คนมาดูแลเฮาอย่างดีนั่นแหละความคิดจ้ะ อันที่เว้าอยากควงนะมันโอ้ยเว้าให้มันม่วนซื่อๆ
บ่มีดอกเนาะ
บ่มีดอก
บ่มีดอก
เฮ้ยเผื่อมีเด้เฮ้ย
เผื่อมีอีกบ่
มีบ่
เผื่อเฮามีเด้
ว่ามันมีก็เอาคะแนน
เผื่ออยากมี
ฮะ
นั่นนะ
มีคนควงก็มีเด้อเนาะ
เผื่อเฮามีคนควงเด้สาวพรทิพย์เจ้าสิเสียหยังให้ข่อย
หึ
ฮะ
ฮะ
ห่วย
เจ้าสิพนันกับข่อยบ่
เสียเงินค่าดองนี่แหละ เสียเงินค่าซอยดองนี่แหละ
บ่สำคุสำควงซื่อๆเอาสำควงนะบ่ได้เอาเถอะ
เสียเงินค่าซอยดองนี่ละร้อยสองร้อยนี่แหละ
บ่บ่ทันเว้าถึงเอาเอาสำคู่ควงนี่
บ่ เอาคู่ควงก่อน
แม่น เพื่อข่อยเพื่อข่อยได้อีหลีเด้ซะ
เบี้ย คันมีคนมาควงนี่เบี้ยจักหากวดไป
อ้าวโอเค
ว้า
<laughs> จะพอจีได้เชียร์เมียมาลี
เบียร์จักหากวดเลย
ต้องไปหาหนัดผู้บ่าวน้อยไว้แหละจักคนสิได้กินเบียร์หาขวด
นัดไว้ก่อนบ่
นัดไว้ว่า
นัดแล้วเว้ย
ห่วยคันว่านัดก็บ่ให้เลยเนาะ <laughs> ต้องแบบบังเอิญเลยจังให้
กันนัดแล้วเนี่ยสิได้กินของคนเนาะ
อืม
ของเอาสำควงเฮ้ย
ผู้เอื้อยก็อยู่แจ้น่ะบ่ปากบ่เว้าพี่น้องเพิ่นบ่โสดเด้อเพิ่นบ่ <laughs> เพิ่นบ่มีสิทธิ์เว้านำหมู่เพิ่นบ่โสด
บ่มีสิทธิ์เว้าน้ำหมู นี่แต่เฮาสามคน
ต้องโสดเท่านั้น
ป้าผัวไปเอาใหม่ใช่ดอก
อ้าวว้าวไปแล้วบาท
ตาพัว อ้าว ฟ้าพัวไปเอาใหม่แล้ววะ
<laughs> เอาเว้าไปอีกแล้วบาดนี้เอาใหม่ซะดอกเพราะว่า
ระวังเจ้ากินอากาเด้อ
อยากได้ใหม่แล้วเห็นหมู่โสดก็อยากโสดนำแหละพี่น้องเอ้ย
เราแห่ง ไปยามอยู่ค่ะ
เห็นหมู่โสดก็อยากโสดอีกแล้วทั้งนั้นก็ได้
เราน่วงว่าม่วนเนาะพี่น้องกินเนาะ
<laughs> คันป้าเมามาเลยมีมีหัวโลดนะพี่น้องเอ้ย
มีสนุกกว่านะสนุกเฮฮาโลดเพิ่น
อืม มีสนุกเฮฮาโลดบ่มีเสาบ่มีโศกอีก
แม่น
บ่มีผัวก็บ่เศร้าบ่โศกอีกได้พี่น้องเอ้ย ม่วนตลอด
ม่วนตลอด
จักวันจักวันข่อยต้องกินเบียร์สาวพรทิพย์ให้ได้
<laughs> ตัวพี่น้อง
ข่อยต้องหาข่อยต้องหาคนควงให้ได้
สิหาของกินเบียร์ข่อยได้ว่าซั่น
เจ้าอย่าเด้อคันได้สองคนเจ้าเสียสิบขวดแท้
<laughs> คนละคนละหาบ่
เออคนคนหนึ่งได้ควงคนหนึ่งก็หา
อืม
ได้ควงคนสองก็อีกหา
คันคันข่อยได้ควงก่อนเด้อสะ
ข่อยเสียให้เจ้าอ่า
<laughs> พี่น้องกันข่อยได้ควงก่อนนะเพิ่นสิเสียหาย
พอนั่นกันอีกโอ้
พนันกันอีกเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ปารีได้อบาทนี่ คันปารีได้ก่อนเฮาต้องเสียให้ปารีแม่นบ่
ปาลี่คือบัวปากบัน
ปารีบ่ปา <laughs> ปารีมันยังบ่มั่นใจแล้วอะ
จักไผสิมาควงปลาลี่นี่ก็ได้
ก็มีแหละเนาะ
บ่มีไผจะมาควงปลาลี่ดอก
อืม อืม
อยากพอห้างพอหมายกระตับคะแนนว่า
โอ้ ยังเป็นดอกลายอยู่เนาะนี่น่ะ
แม่น
คะแนนว่าผู้บ่าวโสดเนาะ
เป็นดอกกรุบอยู่
อืม
คนโสดนะ
ยังเป็นดอกเป็นหมากกรุบอยู่พู
น่ะนี่เป็นตา
ระวังน้ำขูดแขนผู้เช้าเด้อ
อืม ผู้ทางผู้ก็มีได้พี่น้องเอ้ยทางผู้มีต้นมะเขือทางผู้
ยังเป็นหมากซ่อนอยู่เนาะเฮ้ย
แม่นนี่นะนี่เบิ่งก่อนนี่
อืม มันหักป่าหญ้าขึ้นถ่วมเบิดพี่น้องเอ้ย
ประเทศได้สบายมันใส่งัวกินอยู่เนาะ
พี่ทางพี่กับป่าข้าวโพดเขาเจ้า
จะเอางัว
มันใส่งัวมากินจะได้เป็นตา
ป่ามักซาลี่ป่ามัก
ทางเบื้องนั้นน้ำ
เสียดายเนาะ
ข้าวโพด
ท่วมนะ
กินแล้วก็กินให้
โอ้ยจะมาดกแค่นี้นะมันเป็นใหม่อะนะ
อืม ทางปุ่นก็เป็นน้องสะน้องปลาเขาเจ้าเขาเจ้าปล่อยปลาหลายหลายนะ มึงเนี่ยก็เป็นหมูไปนะปลาเมา
หืม
ผู้น่ะนะเป็นหมูไปนะผู้
ปลาบ่เออ เป็นแผ่นไปนะนะ
เป็นแผ่นไป
ปลาหลาย
แนมไปไกลๆยังเห็น
แม่น
วางพ้นมาอันอันห่วยมากตอนนั้นนะมันไปนั่นเขาจะเอาปลาแล้วนะ
บ่
อือได้ผู้ละเป็นหีบช่องหีบก็มีมันขึ้นไปน้ำโคกไง
เอาเราบ่ได้อะ น้องไผตัวนี้น่ะ
โอ้
น้องของอันพ่อบ้านเด้
เออเราบ่ได้เอาอันน่ะออกไว้เนาะ
เด้แล้วเฮาก็อ้อมมันเด้นะ เรากันไว้เด้
นั่นพ้นสิมาอีกแล้วนะ
ฝนที่มา
มาตั้งผิดปะลี่หรือดกบ่ทางนั้นกะ
เดียว อันนี้ก็หลายคือกัน
มาสิเป้าทางนั้นหรอกมาป่ามา
อืม ไปต้นเก็บมะเขือเต็มตาแล้ว
เออ แมน
แล้วล่ะพี่น้องเก็บแล้วแหละฝนมาไล่บ่ทันได้แล้วดอก เออย่านพ้น พ้นสิตกแล้วพี่น้องเอ้ยผู้มืดมาแล้วผู้ ผู้ มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว
พากันย่านปบพ้นย่านเมื่อบ่ได้ประมาณว่า
เกือบติดตา
ทางสิเปื้อน
กันทางเปิดได้มาเนี่ยก็ยังเปื้อนเลย
มาฮอดนี่เฮาก็ได้อำลาพระจากพี่น้องแล้วพี่น้องเอ้ยฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อมื้อหน้าจังพ้อกันอีกอยู่สวนบักเพชรเนาะ
สบายดีพี่น้องแมนแมน
อืมมื้อหน้าจังพ้อกันมื้อนี้พ้นตกพ้นมาไหล
คนมาไหลพี่น้องเอ้ย
ล้างมือเพิ่นนะ
สุดท้ายก็สิเมื่อได้เนาะพี่น้องบัดนี้
อ่า
ก็สิได้เมื่อย่านฝนตกห้ำทางสิบ่ดีมันเปื้อเปื้อนผ้าก็ห้องอยู่
มืดพ้นมาพี่น้อง นี่ก็ยิบแยบยิบแยบเลยเด้นี่
ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อทั้งสาวพรทิพย์ที่ให้มาเก็บบักพริกมากิน
ขอบใจทั้งป้าเมาเลยเนาะพี่น้องที่อืม
แม่แล้วก็ขอขอบพระคุณเอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมเนาะ
มาเป็นมือกล้องให้มื้อนี้
แม่นเขามารับชมซ่องน้องพรทิพย์บ่ซ่องสาวพรทิพย์เนาะ
แม่น ขอบ
ขอให้ผู้ใหญ่ทุกคนที่เขามารับชมจงดีอยู่ดีมีแห้งเด้อมีร่างกายที่แข็งแรงเนาะ
เลย
ย่านพ้นพี่น้องป้าเมาสั่นเช็ดย่านผ้าห้อง
เออมาฮอดนี่กะ เฮาได้อำลาพระจากพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่
ได้ ได้เข้าเมื่อลาบพ่อ
เขารับชมรับฟัง
ใช้แบ่งเอาหน่อยแม่เจ้า
บ่เอาเมื่อเผื่ออันนั้นเลย เอาเมื่ออันเผื่อไปซอยงานอันนั้นเลย
ฮะ โอ้ให้ไปงานอันเฮือนหมองอัน
เฮือนเฮือนดี
เฮือนดีเนาะพี่น้องสาว
อ่า
แมน
พรทิพย์ว่าให้เอาไปซอยเข้าเจ้าเลย
เออ
ขอขอบใจหลายๆอนุโมทนาบุญ
ซอยน้ำกัน มา เออ
เออ
มาเก็บน้ำกันกับซอยน้ำกัน <laughs> ไปแล้วพี่น้องไปเลยบาย
ว้ายสาวพรทิพย์ <laughs> ย่านได้ย่านสาวพรทิพย์